เรียกว่าถ้าใครได้ติดตาม TikToker สาวชาวเกาหลีหวานใจหนุ่มแน็กชาลี จีกามิน มาตั้งแต่แรกๆ ก็ต้องรู้จักพี่สาวคนนี้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับ Jiyul ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่คอยซัพพอร์ตกามินมาตลอดตั้งแต่สมัยเรียน โดยกามินก็ได้รับการแต่งตั้งตำแหน่ง ambassador ทูตการท่องเที่ยวของเกาะเชจูค่ะ ซึ่งกามินก็ได้บินจากไทยไปทำภารกิจที่นั่น โดยทำกิจกรรมที่เกาะมากมายหลายอย่างค่ะ โดยงานนี้ Jiyul ก็ได้ซัพพอร์ตให้กำลังใจกามินด้วย โดยล่าสุดใน IG ของ Jiyul ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับกามินค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละภาพน่ารัก มีความหมายดีงามสุดๆค่ะ โดย Jiyul ก็ได้เขียนข้อความว่าผู้หญิงคนนี้ทำฉันร้องไห้ แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข เรียกว่าก็ทำเอาพี่สาวคนนี้ปลาบปลื้มดีใจไปกับกามิน กับความสำเร็จของกามินค่ะ ที่มีคนรักและซัพพอร์ตกามินมากมายขนาดนี้หนึ่งมิตรภาพที่ดีงาม
ปี
น่ารักมากๆทั้งคู่เลยค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ